เมื่อแสงตะวันลับขอบฟ้า ความมืดเริ่มโรยตัวลงมาปกคลุมทั่วทุกอณูของอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี เป็นเวลาที่เรือลำหนึ่ง มักจะลอยเอื่อยๆอยู่ในคุ้งน้ำที่เงียบสงบและเยือกเย็นแห่งนี้เสมอ เรือลำน้อยที่กำลังลอยอยู่กลางคลองนี้ ชาวบ้านต่างเรียกขานว่า เรือผีหลอก เรือผีหลอกมักจะออกหากินในยามค่ำคืน ที่ผู้คนทั้งหลายต่างหลับไหลอย่างมีความสุขบนที่นอนอันแสนอบอุ่นภายในบ้าน เรือผีหลอกลำนี้ไม่ใช่เรือผีสิงแต่อย่างใด แต่เป็นเรือผีหลอกที่ใช้ในการออกจับสัตว์น้ำตามแม่น้ำลำคลองในยามค่ำคืน ที่เกิดขึ้นจากภูมิปัญญาชาวบ้าน ที่สืบทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
โอ้มันไม่ปลูกฝังมันมันก็มาตั้งแต่ครั้งแต่เดิมมาแล้วแหละก็เลยทอดกันมาก็เลยมาทำเองกันทำ เองกันเลยคิดเอาอย่างนั้น เขาก็สอนมาอยู่ สอนมาทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น เอากระดานมาตีต่อกันเนี่ยนะ สี่แผ่นเอาสีมาทาให้มันขาว ทั้งกระดานเลย เวลาไปก็พายเรื่อย ไปเรื่อยเรื่อย โอ้ปลาโดดนี่โอ้ตกใจใจโอ้โหผมเลยนะบางทีอ่ะโอ้โหน่าดูเลยแหละ
เรือผีหลอกเป็นวิธีจับสัตว์น้ำในยามค่ำคืนที่ชาญฉลาดของชาวบ้าน ซึ่งสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ วิธีในการจับสัตว์น้ำแบบเรือผีหลอกก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร มีแค่เรือมาดหรือเรือขุดขนาดเล็กหนึ่งลำ ที่ด้านหนึ่งติดกระดานหลอก ซึ่งเป็นแผ่นไม้กว้างทาสีขาวพาดข้างเรือให้ด้านหนึ่งแช่น้ำ ส่วนอีกด้านหนึ่งของลำเรือก็ติดแผงไม้ไผ่ที่ขึงตะข่ายเอาไว้ และอุปกรณ์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม้กรีดน้ำ เพื่อใช้กรีดน้ำทำให้สัตว์น้ำตกใจ
กระดานลักษณะกระดานเรือผีหลอกมันจะเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่แต่กระใส่กระดานอย่างเดียวนะยังมีตะข่ายอีกข้างนึงกลัวปลาโดดกระโดด ข้ามไม่ใช่ ใส่แต่กระดานอย่างเดียวไม่ได้ปลาโดดข้ามหมด
แล้วเครื่องที่มีไว้เขาไว้ทำอะไรคุณลุง
อาศัยขึ้นไป ขึ้นทวนน้ำไปไง ไม่พายไม่ไหว ไปถึงโน้นแล้วก็ดับเครื่อง ติดกระดานติดดางแล้วก็ พายลงมา
เมื่อแสงตะวันลับขอบฟ้าเป็นสัญญาณให้รู้ว่าการหาปลาโดยใช้เรือผีหลอกได้เริ่มขึ้นอีกครั้งถึงแม้ว่าในปัจจุบันจะเหลือชาวบ้านเพียงไม่กี่ครอบครัวที่ยังคงใช้เรือผีหลอกในการหาเลี้ยงชีพและตีชาญฤทธิ์ไม้โงก็เป็นหนึ่งในนั้น
ตอนเด็กๆแล้วผมก็ไปเรือกับพ่อเนี่ยนะครับพ่อหาเรือกระดานมาก่อนก็ไปกับพ่อบ่อยพ่อก็สอน ก็ขับมั่งอะไรมั่งพ่อก็สอนให้เราจำพอเราโตมาแล้วก็ลองทำดู ก็หัดมาเรื่อยครับ ก็เก่งเองเส้นทางที่จะไปหาปลานี่คือแล้วแต่เราอีกนะครับ จะไปเหนือหรือจะไปใต้แล้วแต่คือว่าความพอใจของเราคือว่ามันบอกไม่ได้ครับมันก็บางทีเราไปหาข้างเหนือปลาไปมีบางทีดึกๆเราก็ขี่ลงใต้ก็ได้ คือว่ามันไม่มีจุดหมายครับไปเคยไปหาปลาไกลสุดก็คือ ประมาณเจ็ดวันที่แถวขึ้นไปทางอุทัยครับ เกือบถึงเขื่อนเจ้าพระยาครับล่องก็ล่องเรือกลับบ้านครับคือถ้าได้ปลาถ้าพูดว่าไปหาแรมไปอย่างว่าไปทักเจ็ดแปดวันถ้าว่าได้ปลาเช้าผมก็เช้าไหนก็ขายตรงนั้นนะครับขายตามสะพานนะครับ
ตีเป็นทายาทรุ่นที่สองของครอบครัวที่ยังคงใช้เรือผีหลอกออกจับสัตว์น้ำในยามค่ำคืนอยู่ทุกคืนเดือนมืดโดยตีจะต้องนำเรือวิ่งทวนกระแสน้ำขึ้นไปยังต้นน้ำเมื่อได้ระยะพอสมควรแล้วเขาก็จะนำกระดานหลอกออกมาพาดที่กาบเรือด้านที่ติดกับตลิ่งแล้วเขาก็จะค่อยๆพายเรือเลาะริมตลิ่งไปอย่างเงียบๆเมื่อพายกระทบกับน้ำกุ้งและปลาที่อาศัยอยู่ตามริมตลิ่งก็จะตกใจกับเสียงน้ำที่แตกกระเซ็นและตกใจกับสีขาวของกระดานหลอกที่ทอดตัวอยู่ในน้ำพวกสัตว์ก็จะพากันกระโดดขึ้นจากน้ำลงสู่ท้ายเรือ
ช่วงเวลาหาปลาเราเป็นหน้ามันนะครับกลางคืนปลาจะขึ้นมาเล่นหาดครับ และปลาใหญ่ก็จะขึ้นมากินปลาน้อยหรือริมหาดครับบางทีก็ขึ้นมาไข่ ธรรมชาติเรื่องเขาครับ
ไปชายไปกลางคลองไงไหมไม่ได้ปลาไม่มีรู้ไม่เลยอะไรเลย ไม่มีผลประโยชน์เลยเหนื่อยเปล่า คันมีตะลิง ถึงจะได้ปลาประมาณห้าโมงออกไปตั้งหลักโน่น ช่องแคหนองตะโกอะไรโน่น ลองน้ำมาแต่ขึ้นน้ำไม่ได้ ถอไม่ไหว พายขึ้นไม่ไหวต้องล่องตามน้ำอย่างเดียว มันเห็นกระดานขาวๆใช่ไหมก็ตกใจกันมั้ง ขึ้นมา <laughs> พึบพึบพึบอย่างเงี้ย ไม่ใช่ไม้เอาอันอื่นมาทำมันไม่ได้ ถ้าจะเอาสังกะสีมันก็ดัง จะเอาไม้อัดมันก็ระบวม มันใช้ไม่ได้ไม่ใช่ไม้กระดานฝาอย่างเดียวไม้ไอ้เนี่ยไม้ยางไม้เยิงฝาทำฝาเนี่ยอย่างเดียว เป็นไม้อย่างเดียวจึงใช้ได้ไฟจับหัว ไฟไอ้ฉายจับหัวใช่ไหมใช้แบตนะ นั่นแหละ เวลาเรา จะออกเรือนี่เราก็ดับไฟซะ เวลามัน มีปลาใหญ่โดดเราก็ เปิดไฟฉายดูจับเอาตัวใหญ่ก่อนกลัวมันจะโดดออกมันมันเป็นแอ่งอาวว้าวเข้ามาอย่างนี้ไหม แล้วก็หันหัวเรือเข้า โค้งออกไปออกไปโน่น ตรงเข้าตรงโค้งนี่ปลาจะเยอะเลยโดดหน้าดูเลยตรงโค้งเนี่ย คล้ายๆว่าน้ำคลองใหญ่มันไหลแรงใช่ไหม ปลาก็หลบเข้ามาอยู่ในโค้งเนี่ย เอาเรือมากันเข้าไปกว่าจะไป ออกโน่น
ที่หาปลานี่คือเรือผีหลอกแบบชาวบ้านครับธรรมดา หาได้แค่เอาแค่พอขายหรือพอกินครับ แค่อยู่พอกินหรือได้มากได้น้อยก็ได้ เอาไปขายหรือไปให้ครอบครัวกินครับแล้วก็แต่เรือกระดานที่เรือยาวมันจะมีอีกอย่างมันจะยาวกว่านี้เยอะครับ ยาวนั่นก็คืออาชีพเขาประมงเขาเขาได้เยอะกว่า อาชีพประมงนี่ถ้าเรือกระดานนี่จะมีแค่ประมาณสามลำครับที่ดีครับ นอกนั้นก็จะเป็นเรือลอยข่ายลงเบ็ดแทงปลาไปครับถ้าหน้าปกติผมหาปลาก็จะออกประมาณสักหกโมงครึ่งหรือหกโมงนี่ผมจะออกขี่เรือไปต้นน้ำแล้วแล้วแต่ว่าบางทีก็กลับแจ้งแต่ส่วนมากผมจะกลับแจ้ง บางทีก็ครึ่งคืนตีสองตีสามจะกลับไปเป็นเวลาเวลาครับ อ่าถ้าเป็นหน้าปลาถ้าเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองนี่ก็จะมาได้ปลามาก็ประมาณยี่สิบสามสิบโลครับอย่างต่ำ อ๋อตั้งแต่หาปลาเรือกระดานมานี่ตัวใหญ่สุดก็มีไอ้โดโดดประมาณห้าหกโลครับ แต่ก็คนเฒ่าคนแก่ก็มีใหญ่กว่านี้ก็มีครับเป็นสิบสิบโลก็มีไอ้โดโดดปลาขาวอย่างนี้ครับ ข้อควรระวังคือพายเรือที่ต้องระวังตอระวังตะลิ่งแล้วก็ก้อนหิน แล้วก็ต้องพายให้เงียบๆครับไปเงียบๆถ้าไปดังปลาก็ไม่โดดครับ ตอนนี้ถึงท่าเรือแล้วครับประมาณตีสามก็จะเอาปลาขึ้นท่าแล้วครับ เตรียมจะไปขายครับอันนี้ปลาตะโกกครับ อันนี้ปลาตะเพียนครับ อันนี้อันนี้ปลาตะเพียนทองนะครับเนี่ยครับเอาไว้ต้มยำไว้ทอดก็ได้ครับใส่เกลือ อันนี้ปลาเบี้ยวเอาไว้ไปทำปลาราดพริกครับ อันนี้กิโลละสองร้อยครับ ปลาสร้อยปลาตะเพียนนี่คือจะเอาไปทำปลาร้านะครับแต่พวกปลาใหญ่นี่ผมจะไปวางขายที่ตลาดครับช่วงนี้เป็นหน้าปลานี่วันนี้เราโชคดีกันมากนะที่ได้ปลาครับที่ได้ปลาน้อยปลาใหญ่ไปขายที่ตลาดครับที่ประมาณหกโมงเช้าหรือตีห้าครึ่งจะขึ้นไปขายเลยครับ ผมว่าผมภูมิใจครับพ่อแม่สอนมาว่ามีอาชีพติดตัวครับ มีอาชีพติดตัวหากินไม่ต้องไปเป็นลูกน้องเขาครับ คือว่าเราเป็นเจ้านายตัวเอง คือว่าเราจะออกตอนไหนก็ได้ก็ไม่มีใครบังคับเรา เพื่อภูมิใจตรงนี้ว่าพ่อแม่อาชีพคนแก่คนเฒ่าให้มาถ้าหาปลาเดือนหนึ่งถ้าไม่หยุดเลยมันก็เจ็ดแปดร้อยครับถ้าอาชีพหาปลานี่ผมก็ อายุนี่สามสิบย่างสามเอ็ดแล้วจะหาไปเรื่อยๆจนกว่าไม่มีแรงหาครับ
สำหรับปลาที่หามาได้แต่ละวันจะสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับตีและครอบครัว เพราะทันทีที่นำปลาขึ้นจากเรือ ตีก็จะตรงรี่ไปที่ตลาดเช้า เพื่อขายปลาที่จับมาได้ทันที ส่วนปลาที่เหลือจากการขายก็จะนำกลับมาทำอาหารที่บ้าน ซึ่งปลาทุกตัวที่จับได้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมด และเขาก็ไม่เคยทิ้งปลาเหล่านั้นแม้แต่ตัวเดียว
นี่คือปลาร้าครับนี่ปลาร้าตัวใหญ่ครับประมาณกิโลตัวประมาณกิโลสองโลครับนี่ปลาตะเพียนครับ ตัวใหญ่เอาไว้สำหรับทอดกินครับอันนี้คือปลาตะโกกครับ คนบางทีส่วนมากคนก็ชอบตัวเล็กตัวใหญ่ไม่เหมือนกันครับ อ่านี่คือปลาร้าตัวน้อยนะครับที่ผมจะแนะนำนี่ครับ อันนี้เป็นปลารวมพวกปลากระดี่พวกปลาอะไรนะครับนี่ครับ เอาไว้ทำปลาร้าเอาไว้ปลาร้าสับทำน้ำพริกหล่นปลาร้าได้ครับ อ่าเมื่อกี้เปิดสองถังนี้เสร็จแล้วนี่ปลาร้านี่กินได้เลยครับอันนี้ปลาร้านี่เพิ่งจะเริ่มทำใหม่ยังต้องต้องใช้เวลายังกินไม่ได้ครับ พอยังไม่เป็นกินครับถ้าคนพวนเขาจะเรียกว่าไม่เป็นกินก็ประมาณสามเดือนครับสามเดือนขึ้นไป ถ้าปลาที่ผมหามาได้ถ้าไม่ขายคือทำได้ทุกชนิดเลยครับปลาเกล็ดที่ทำได้หมดนะแต่ปลาปลาที่ไม่มีเกล็ดนี่คือพวกปลากดปลาเบี้ยวปลาแดงอะไรเงี้ยทำไม่ได้ครับไม่ได้ทำปลาร้านี่ครับปลาร้าไว้ขายก็ได้ไว้แจกชาวบ้านกินแบ่งกันกินนะครับถ้าปลานี่มันมีลักษณะในสองอย่างขายขายสดก็ได้หรือเอามาทำปลาร้าขายก็ได้ครับได้สองทาง บางทีได้ปลาน้อยผมก็บางทีก็มาทำปลาร้าไว้ขายเป็นกิโลก็ได้ครับแต่ว่ามันก็ได้เพิ่มไปอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าปลาร้านี่ไม่ต้องไปขายตามท้องตลาดครับเพราะชาวบ้านเขาจะรู้กันว่าเขามาจะมาสั่งส่วนมากจะมีคนสั่งคนละสิบโลห้าโลเงี้ยครับพวกตามไร่เขามาซื้อไปกินครับปลาร้านี่คือปลาเราที่หานี่มันแตกต่างกันเยอะครับเพราะส่วนมากปลาร้าตลาดนี่จะเป็นปลาร้าบ่อจะมีขี้โคลนติดตามเหงือกแล้วก็ติดปลาร้าผมนี่คือว่าใช้กระดานหลอกอย่างเดียวครับไม่มันบริสุทธิ์ครับไม่โดดขึ้นจากน้ำอย่างเดียวไม่มีเปื้อนเลยครับ คือว่าขึ้นมาสะอาดอย่างเดียวครับ
การจับสัตว์น้ำโดยผีหลอก ถือเป็นวิถีการดำรงชีวิตที่พอเพียง ซึ่งไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ และต้องขอกาดอกจันดวงโตๆให้กับภูมิปัญญาชาวบ้านที่ล้ำค่าและควรอนุรักษ์ให้สืบทอดต่อไป จนชั่วลูกชั่วหลาน